ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นวันที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้ เปิดให้ สมาชิก คือผู้แทนราษฎรเนี่ยไปรายงานตัว ส่วนทางภาคกทมเองนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องซึ่ง คงจะต้อง มีรายละเอียดนะครับใน3เขตเลือกตั้งในขณะนี้เนี่ยคือเขต9เขต15และเขต16ซึ่งทั้ง3ท่านที่นั่ง อยู่กับผมเนี่ยเป็นผู้สมัครนะครับ จะมีเอกสารบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นประโยชน์นะครับ ในการพิจารณา ที่มีการร้องเรียน ในขณะนี้ เขตแรกนะฮะคือเขตเลือกตั้งที่9คุณใหญ่ นะฮะคุณวิลาวัลย์ ธรรมชาติ ซึ่ง ได้นะครับได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของคณะกรรมการ ในหน่วยเลือกตั้งที่จัด ตั้งขึ้นมาเนี่ย น่าจะวางตัวนะครับไม่เป็นกลางแล้วก็มีเรื่องซึ่งจะเกิดปัญหา ในเรื่องของการ ทำให้ผลคะแนนของการเลือกตั้งในเขตนี้เนี่ย นะครับไม่เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเดี๋ยวจะเชิญคุณใหญ่ซึ่งจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็มีเอกสารที่จะชี้ให้เห็นครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะคะก็ในเขต 9 นะคะ วันนี้ก็มีสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ตามระเบียบพรบการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นในหน่วยเลือกตั้งต่างๆ ซึ่งวันนี้มีหลายหน่วยแล้วก็กำลังพยายามรวบรวมข้อมูลอยู่ เช่น หน่วยแรกที่จับได้เนี่ยในวันที่เลือกตั้งเนี่ยนะคะ ก็มีการฉีกบัตรเลือกตั้งโดยที่ได้รับกันเนี่ยคนละ4ใบ แล้วในต้นขั้วตั้งแต่คนแรกเนี่ยซึ่ง ลงเลือกตั้งไปเรียบร้อยเนี่ยไม่มีการเซ็นที่ต้นขั้วเลยแม้แต่คนเดียว พอมีคนนึงเข้าไปคนประมาณคนที่7เนี่ยเข้าไปถึงเรียบร้อยได้บัตรเลือกตั้งมา4ใบก็เลยตกใจว่าทำไมได้มา4ใบ พอไปตรวจดูที่กล่องอ้าวก็มีคนเลือกตั้งล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ พอไปตรวจดูที่ต้นขั้วก็ไม่มีการเซ็นชื่อเลยแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ถ่ายรูปตั้งแต่ใบแรกที่ไม่มีการเซ็นนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งปกติเนี่ยโดยธรรมดาทั่วไปการที่เราจะไปลงคะแนนเลือกตั้ง เราจะต้องมีการเซ็นชื่อที่ต้นขั้วทีละใบทีละใบถึงจะฉีกได้ไม่ว่าจะเป็นบัตรของสสเขตหรือว่าระบบปาร์ตี้ลิสต์แต่ในเขตนี้คือจะฉีกทั้ง2บัตรไว้เรียบร้อยเลยทั้งใบสีเขียวและสีชมพูกองไว้ที่โต๊ะเป็นกองกองซึ่งตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย ซึ่งเขาก็จะแจ้งมาว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็มีอีกหลาย ๆ หน่วยเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ร้องเรียนกันในเรื่องนี้อยู่ แล้วก็กำลังเก็บ รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ในเขตนี้เนี่ยมีข้อมูลซึ่งมีหลายคนนะครับหลายประลำ ซึ่งกำลังคือเราส่งไปแล้วชุดหนึ่งแล้วก็ มีหลายส่วนซึ่งเป็น หลายคนนะครับหลายบุคคลที่เขาแจ้งเบาะแสเข้ามาในเขตเลือกตั้งที่9เนี่ยก็คงจะต้องทำหนังสือบันทึกเพิ่มเติมเข้าไปให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตรวจสอบเขตเลือกตั้งต่อไปนะฮะเขตเลือกตั้งที่15เขตเลือกตั้งที่15เนี่ย เป็นเรื่องของการเพิ่มเติมเอกสารหลักฐาน นะครับหลังจากที่มีการใส่ร้าย กับผู้สมัครของเราก็คือคุณหารนะฮะ แล้วมีการนำแผ่นซีดีต่างๆมาแจก มีการว่าจ้างนะฮะก็ได้มีการสืบเสาะจน นะครับจับตัวผู้ที่ดำเนินการในเรื่องดังกล่าว ซึ่งวันนี้มีเอกสารเพิ่มเติมครับ ใกล้เข้าไปแล้วก็ถึงตัวบุคคลที่ว่าจ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งคงจะต้อง มีรายละเอียดและเอกสารทั้งบันทึกต่างๆซึ่งเป็น รูปถ่ายต่างๆซึ่งเราได้มานะครับเชิญฮะ
ครับก็ผมภักดีหาญ นิวัฒน์ทองคำนะครับผู้สมัครเขต 15 กรุงเทพมหานครบางกะปินะครับ ก็ มีหนังสือนะครับซึ่งลงวันที่ 24 มิถุนายนนะครับซึ่งก่อนวันเลือกตั้งจากสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวนะครับขอความอนุเคราะห์เรื่องของภาพวงจรปิดนะครับซึ่งทางพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในพื้นที่ซึ่งเป็นคู่แข่งกับผมเนี่ยนะครับก็ได้ทำหนังสือตอบกลับมานะครับซึ่งเป็นบุคคล ชื่อของบุคคลนี้ที่ทำตอบกลับมาเนี่ยเป็นบุคคลที่ เรามีภาพนะครับยืนยันว่าเป็นคนที่ผู้ต้องหาทั้งสองท่านเนี่ยชี้ตัวว่าเป็นคนว่าจ้างนะครับก็ได้ทำจดหมายกลับมาว่า ไม่มี กล้องวงจรปิดนะครับแต่ก็ได้มีชื่อลงระบุชัดเจนนะครับ และวันนี้เพิ่งได้หมายจับออกมานะครับทั้งที่ตัวเองระบุแล้วนะครับ ว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในศูนย์ประสานงานของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งของผมในเขตเลือกตั้งที่15นะฮะ ได้ระบุชื่อมาชัดเจนนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปมอบตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ทางสน.ลาดพร้าวนะครับก็ได้ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นรูปของบุคคลนี้ ซึ่งทำงาน ให้กับพรรคการเมืองพรรคนี้นะครับซึ่งเป็นคู่แข่งในพื้นที่ของผมก็คือเขตเลือกตั้งที่15กรุงเทพมหานครเขตบางกะปินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ครับอันนี้เป็นเอกสารเพิ่มเติมที่จะบอก กับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่าได้ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับในเขตนี้เนี่ยนะฮะก็จะนำเอกสารทั้งหมดที่ได้รับมา เพื่อนำไป ส่งมอบนะครับเป็นเอกสารเพิ่มเติมให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับเพราะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีหน้าที่ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวให้เป็นไปตามคำร้องเรามีหลักฐานอะไรก็ส่งมอบ ส่วนเขตเลือกตั้งอีกเขตหนึ่งครับเขต16ก็เป็นเขตเลือกตั้งซึ่งเป็นว่าที่ผู้ ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งนะครับว่าที่สสพูดง่ายๆครับคือคุณ พลภูมินะฮะแต่ ก็มีเหตุเหมือนกันครับ มีเหตุที่จะต้อง ร้องเรียนไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อที่จะตรวจสอบพฤติกรรม ของ นะครับบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกกต.ทำตัวไม่เป็นกลางนะฮะแล้วก็ทำตัว ใส่ร้ายป้ายสีกับทางผู้สมัครของเราครับเดี๋ยวจะให้ทางพลภูมิเขาเล่าให้ฟังครับเชิญครับ
ท่านสื่อมวลชนครับผมพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศผู้สมัครสสเขต16บึงกลุ่มคันนายาวเฉพาะแขวงรามอินทรานะครับสืบเนื่องครับจากเมื่อวันที่12ที่กกต.ได้ประกาศรับรอง ท่านสสหลายท่าน ผมเองในฐานะที่ผมก็ได้คะแนนอันดับหนึ่งของเขตเลือกตั้งที่เขต16ก็มีการตรวจสอบเช็ครายละเอียดของข่าวอยู่ตลอดเวลาว่าเรามีเรื่องถูกร้องคัดค้านไหมนะครับก็ปรากฏว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จนถึงวันเลือกตั้งผมก็ พอเช็ครายละเอียดว่าไม่มีการร้องคัดค้านนะครับแต่ปรากฏว่าวันที่12ไม่มีรายชื่อผมนะครับก็ได้เช็ค ข้อความได้รายละเอียดมาว่า ได้มีเจ้าหน้าที่ของกกต.ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนนะครับได้ ลงมาทำคดีนี้เหตุผลที่ผมต้องมาบอกอย่างนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่รายนี้เนี่ย ได้เคยทำคดีของผมเมื่อตอนเลือกตั้งสกเขตคันนายาวเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็กล่าวหาว่าผมทำป้าย เลือกตั้งเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับแต่อนุกรรมการสอบสวนก็ได้มีการสอบสวนและยกคำร้องไปถึง2ครั้งแต่เจ้าหน้าที่ท่านนี้นะครับก็ได้มีการหาเหตุผลมาหักล้างรวมไปถึงมีการปั้นพยานออกมานะครับมาคราวนี้อีกนะครับพอผมสืบสอบมารู้ว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ได้มีโอกาสได้มาทำคดีของผมผมสอบถามว่าเป็นคดีอะไรก็ปรากฏว่า มีการร้องแบบไม่ถูกขั้นตอนก็คือร้องผ่านทางสำนักงานเขตบึงกลุ่มซึ่งจริงๆแล้วถ้ามีเรื่องร้องคัดค้านจะต้องร้องที่กกต.ที่แจ้งวัฒนะนะครับเรื่องถึงเข้าสู่ระบบได้แต่พอผมทราบเรื่องปุ๊บเจ้าหน้าที่ท่านนี้นะครับก็ได้มีการติดต่อผู้สมัครเพื่อให้มาแจ้งความกล่าวทุกข์กับผมนะครับให้ถูกตามขั้นตอน จึงอยากจะมาขออนุญาตให้ทาง คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตรวจสอบถึงพฤติกรรมเจ้าหน้าที่รายนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่รายนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็พยายามหาข้อมูลที่จะจูงใจแล้วกล่าวร้ายป้ายสีของผมมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตวันนี้ฝากสื่อมวลชนไปด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะทำหนังสือถึงกกต.เพื่อให้กกต.ได้ตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รายนี้ขอบพระคุณครับ
ทั้ง3เขตเนี่ยนะครับ เป็นการยื่นนะครับ2เขตเป็นการยื่นเอกสาร ที่เพิ่มเติมจากการ กล่าวโทษนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ในเขตเลือกตั้งที่9นะครับที่ มีพฤติกรรมในเรื่องของการดำเนินการการเลือกตั้งที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบนะฮะ ส่วนเขต15นั้นเป็นการเพิ่มเติมเอกสาร ในเรื่องของ การกล่าวหาและถูกใส่ร้ายโดยการว่าจ้างของบุคคลและนะครับและพรรคการเมือง ส่วนเขตเลือกตั้งที่ 16 ของคุณพลภูมิเนี่ย เป็นการถูกกลั่นแกล้งโดยทางเจ้าหน้าที่ และหวังผลประโยชน์นะครับให้เกิด การ เสียหายต่อ ผู้สมัครหรือว่าที่สสนะครับอย่างน้อยๆก็ทำให้ล่าช้าแล้วอาจจะส่งผล ในเรื่องของการพิจารณาในด้านอื่นด้วยนะครับทั้ง3เขตเนี่ย ก็จะมีการส่งเอกสารแล้วยื่นเพิ่มเติมเข้าไปส่วนเขตอื่นๆในขณะนี้นะครับก็มีรายละเอียดของแต่ละเขตพื้นที่ ซึ่งกำลังรวบรวมอยู่เราเองก็คงจะนำเสนอนะครับถ้ามีเอกสารที่เพิ่มเติมเนี่ยนำเสนอผ่านทางสื่อเพื่อให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น ได้ช่วยนะครับดูแล้วก็ตรวจสอบ ถึงนะครับในเขตหรือพื้นที่เลือกตั้งซึ่งมีความไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ ไม่ทราบมี